อ่าสวัสดีครับพบกับผมในรายการ MoE Channel ครับ <coughs> ก็วันนี้จะมาเล่น Unturned นะครับ ก็ลองเข้าดูเลย อ่ะ อันนี้ผมเล่นมาก่อนนะครับ กลาง แหลกพอสมควร ของก็มีอยู่ แค่นี้นะครับ ชุดนี้ผมหาได้ไง อ่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ ผมเล่นเซิร์ฟที่มันเชื่อมต่อกันอะ อ่า เชื่อมต่อกับ single player นะครับ แล้วเขาก็ แบบให้เราเป็นตัวฟรีแล้วเขาจะให้ เขาจะให้ของอะนะ ผมก็ได้ชุดเป็นชุดแบบนี้มาไม่รู้เขาแฮ็กต่อ นะ ชิบหายแล้วไง น้ำเต็มแล้ว ไปเลย ตรงนี้ก็ได้มา ก็กลับโฮม ไอ้สัตว์เลย อือหือ มา อืมงั้นไอ้โอ้โหของเต็ม ไอชิบหาย ผมของค่ายทหารก่อน โหพื้นที่เรา เดี๋ยวจะไปหาของตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ค่ายทหารก่อนเก็บของก่อน เฮียของเต็มเลย เชื่อ skill รถปะวะ เอากางเกงอะ บันแล้วไง อือ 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 อือจัดการได้สักที นะครับ โอ้โห เชียร์ของ ของ <coughs> ถ้าเล่นในเซิร์ฟก็ตายบ้าง เออไม่เล่นแม่งครับ แต่ผมกำลังหาชุดเขียวอยู่ ชุดอะไร อะไรอะ ชุดทหาร อ่ามา ถ้า skill หายปะวะ มาหายกระบุนแล้วเฮีย โอ้ย skill หาย ไอชิบหาย มันใช้ไม่ได้ ดู ซูม แต่ของกูยังดีกว่าเฮีย มา อืม อือ อือ โอ้ บิตาบิตา บิตาบิตา เราไปอยู่ค่ายทหารเราก็ต้องฝึกทหารนะครับ ด้วยการ ฆ่าซอมบี้ทหาร อุ้ยเชี่ย นี่รถที่ผมจอดไว้ ชิบ วางกล่องไว้ตรงนี้เลย นอกจากนี้ก็ทำกล่องไม่ได้แล้วนะครับ เพราะ เห็นไหมล่ะกูตายเนี่ยเจอ นี่ ย่อ อ๋อ เจอ มาไป ไป กางเกงก็ไป เชี่ย มีแต่ของไม่สำคัญนะเนี่ย ดูไปมันก็รก เนาะ ซอมบี้ไหนวะอุ้ย มา นี่ชุดทหารหาได้จาก แถวๆนี้ นะครับ ชุดทหารชุดทหาร แถวๆนั้นแหละค่ายทหารนะมันจะมีชุดทหารอยู่ เหมือนทหารไปรบแล้วมันก็ตายนะ โง่จริง นะอัน หมายถึงอันเธอนะ เนี่ย ทหารที่อะไร โอ้โห กำลังหาชุดทหารอยู่ อยากได้ชุดทหาร ชิบโอ้ยได้กระเป๋าทหาร โอเคแม่งเจอด้วยวะ โอเคแม่งขยาย ขยายวะ ไม่ขยายเอ้ยขยายอยู่ขยายอยู่ ขยายปะวะไม่ขยาย ขวย โชคดีหน่อยมันอาจมันก็ เนี่ยซอมบี้ ซอมบี้ทหารชุดสีเขียวอ่ะมันก็จะ drop พวก บางทีแม่งไม่ drop เลยนะ ถ้าสวยจริงอ่ะ บางทีมันก็จะ drop เนี่ยพวก กระเป๋าหรือชุดหรือหมวกนี่แหละ หรือว่ากางเกงหรือว่าชุดเกราะ นะครับ เฉย อันนี้ไว้โยนเล่นนะครับ สัญญาคือสัญญาปาถนา เก็บด้วย เผื่อคนอยากได้เหี้ย <coughs> นี่เจอแล้ว ไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำมือน้ำมันนะเฮีย ใช้คาตานะแม่งเลย เอ้ยไม่ใช่ ขับรถอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวก็เติมอย่างเงี้ยสัตว์ โอ้ย ควยเอ้ย วิ่งไม่ได้เลย คุณจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เชี่ยหยุดเลือด โอ้ กูหยุดเลือด หือ ควายเอ้ย ฝากของไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ ด้านไหลอะ โอ้ย เชี่ย หาไปได้ไหม จะยอมตายดีเหรอ ไอชิบหาย เอ้ยตามนี้ก่อนเถอะ ฟึบ อืมตายที่ดีอ้าว เหลือหนึ่งพอดีเลยนะครับ โชคชะตาแม่ง คู่กูจริงๆนะเหี้ย ไม่ตายดิ เออ ฆ่าคนนะ แต่จริงผมก็รู้วิธีการเสกของนะ เดี๋ยวผมค่อยสอนแล้วกัน อืม อืม อืมคาตานะคา เอ้ย คาตานะ คาตานะกู ไอ้เหี้ย คาตานะคาตานะ คาตานะหาย ชิบหาย ไอ้ชิบหาย แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย ก็ สิบสี่นาทีเอ้ยเหี้ย ก็สำหรับนี้ขอ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ใหม่ได้ บาย